ล่องเรือสำราญสุดหรูครั้งแรกในชีวิตควรไปกับแบรนด์อะไรดีนะ
ก็ต้อง
Ponant สิครับ ทริปนี้เราจะพาไปเที่ยวยุโรป สิบเอ็ด เมืองแบบไม่ต้องลากกระเป๋าไม่ต้องย้ายโรงแรมมันจะดีงามขนาดไหนไปดูกันครับ ท้ายคลิปเรามีโปรดีๆมาบอกด้วยนะ แต่เรามาทำความรู้จักกับ Ponant แบรนด์เรือสำราญกึ่งสำรวจสัญชาติฝรั่งเศสกันก่อนดีกว่าแบรนด์ Ponant นะครับใช้เรือขนาดเล็กที่รองรับผู้โดยสารได้เพียง สองร้อย กว่าคน
สามารถเข้าไปจอดตามท่าเรือของเมืองเล็กๆ
ทำให้เราได้เที่ยวแบบเจาะลึก อย่างเส้นทางของเราในครั้งนี้นะครับเป็นการล่องเรือในทะเล Mediterranean เริ่มต้นทริปจากเมืองวาเลตตาประเทศมอลตาซึ่งเป็นเมืองที่หลายๆคนยังไม่รู้จักแล้วก็ยังไม่เคยไปเที่ยวแต่บอกได้เลยนะครับว่าสวยมากๆวันต่อมาเรามาโผล่ที่ซีราคูสนะครับเกาะซิซิลีประเทศอิตาลีครับที่นี่โบราณสถานสมัยยุคกรีกโบราณอะสวยมากจริงๆเผลอแป๊บเดียววันถัดมาเราก็มาโผล่ที่เมืองที่เล็กกว่าเดิมไปอีกนะครับก็คือเมืองกาลิปอลีของอิตาลีครับเล็กจนกระทั่งพนักงานในร้านที่เราไปแวะซื้อของอะถามว่ามาที่นี่กันได้ยังไงมาจากประเทศไทยเลยเหรอ
เหมือนอยู่ในซีนของหนังเลย จริง ลืมตามาอีกวันก็ถึงประเทศกรีซแล้วครับ แล้วก็มาโผล่ในเกาะที่สวยมากๆเลย เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของทริปนี้เลยครับ นั่นก็คือเกาะคอฟูนั่นเอง คือที่นี่ทั้งทะเลทั้งภูเขาธรรมชาติก็คือสวยไปหมดเลย แล้วก็บ้านเมืองผู้คนก็น่ารักด้วย
ถัดมาอีกวันก็มาจอดที่ท่าเรือเมืองอิเตยานะครับซึ่งจะพาเราไปเที่ยวสำนักสงฆ์อันศักดิ์สิทธิ์บนภูเขาสูงค่อนข้างที่จะ unseen และถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกด้วย
ถัดมาอีกวันเราก็ได้ล่องเรือผ่านคลองขุดคอรินธ์ครับ
ซึ่งเป็นคลองที่แคบมากๆมีเรือสำราญไม่กี่ลำที่จะสามารถพาเราผ่านทางนี้ได้ซึ่งเป็นประสบการณ์พิเศษที่หาชมได้ยากจากแบรนด์อื่นๆจากนั้นเราก็มาจอดกันที่ท่าเรือราฟริโอเพื่อจะต่อรถไปเที่ยวเมืองหลวงในตำนานอย่างเอเทนส์ประเทศกรีซครับแล้วก็ได้ไปดูอะโครโพลิสซึ่งเป็นเมืองโบราณบนยอดเขาจากนั้นก็ได้ไปเดิน museum ครับ
เที่ยวที่นี่วันเดียวไม่พอจริงๆ อยากแอบวางแผนกลับมาแล้วเนี่ย เช้าวันต่อมาเรือก็มาแวะจอดที่เมืองโวโลสครับ
แล้วเราก็นั่งรถต่อไปที่เมเตโอราครับซึ่งเป็นดินแดนแห่งภูเขารูปทรงประหลาดราวกับหลุดออกมาจากเทพนิยายเลยและไฮไลท์ของที่นี่นะครับก็คือโบสถ์บนยอดเขาที่สร้างมาแล้วกว่า เจ็ดร้อย ปีแน่น้อยคนครับที่จะได้มาเพราะมันเดินทางค่อนข้างยากถ้าเฟิร์สไม่ได้มากับ
ยาก
Ponant ไม่รู้จะได้มาที่นี่หรือเปล่า
จากนั้นเรือก็แล่นออกจากเขต อี ยู แล้วก็ไปจอดที่เมืองคุซาดาซีประเทศตุรกีครับ
และเขาก็พาเราไปเที่ยวเมืองเอมฟาซัสซึ่งเป็นเมืองโบราณสำคัญตั้งแต่ยุคกรีกมาจนถึงยุคโรมันเลยครับถึงจะผ่านเหตุการณ์แผ่นดินไหวไปหลายครั้งแต่ที่นี่ก็ยังคงสมบูรณ์แบบมากเลยนะครับ
จากนั้นเราก็ไปต่อกันที่เมืองอลันยาครับ เมืองนี้เรามาชมวิหารของเทพอพอลโลแล้วก็เทพอาร์ทิมิส
ตั้งตระหง่านคู่กันริมทะเลบอกเลยครับว่าซีนนี้สวยมากๆ
ตกเย็นเราก็มาเดินช้อปปิ้งแบรนด์ local ของตุรกี
ดีไซน์ดีแล้วก็ราคาน่ารักด้วยครับเมืองสุดท้ายที่เราจะลงจากเรือนะครับก็คือเมืองอันตาลยาครับเมืองนี้เราไม่ได้เที่ยวนะครับเพราะเรามีไฟเช้าต้องรีบไปสนามบินครับทริปนี้ที่มากับ
และ
Ponant นะครับเป็นทริปที่เราประทับใจสุดๆถึงเข้าใจเลยครับว่าทำไมคนยุคนี้ยอมลงทุนกับประสบการณ์มากๆ
และยิ่งตอนนี้ทาง Hoparound มีดีลพิเศษกับ Ponant ด้วยนะครับ
หรืออยากให้เราช่วยจองหรือว่าช่วยแนะนำเส้นทางไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับคลิปหน้าเราจะพาไปทัวร์ในเรือกันต่อนะครับอย่าลืมกดติดตามนะ
เดี๋ยว